โรงเรียนบ้านสะแล่งตั้งอยู่บ้านศรีไฮคำ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลเชียงแรง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา มีพื้นที่ทั้งหมด สิบ ไร่ สอง งาน สี่สิบเจ็ด ตารางวา มีหมู่บ้านในเขตพื้นที่บริการ สาม หมู่บ้าน คือ บ้านป่าห้อม หมู่ สี่ บ้านศรีไฮคำ หมู่ สิบเอ็ด และบ้านสะแล่ง หมู่ ห้า ปรัชญาของโรงเรียนคือ สิกขาวิรุฬหิสัมปัตตา ความหมายก็คือการศึกษาเล่าเรียนคือความเจริญงอกงาม อัตลักษณ์ นักเรียนเป็นผู้อดออม เอกลักษณ์ เน้นวิชาการ บริหารแบบมีส่วนร่วม คำขวัญ เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำชุมชนเข้มแข็ง วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านสะแล่งได้จัดการศึกษาพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ มีทักษะตามหลักสูตร เน้นวิชาการ บริหารแบบมีส่วนร่วม รู้จักอดออม ใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ยุวเกษตรกรของไทย ส่งเสริมให้มีอาชีพทุกทุกคน ฝึกของเหล่าเยาวชน ให้ขุดค้นแหล่งทรัพยากร พื้นดินไทย อุดมด้วยที่ทำกินทรัพย์ในดินมากมายจงอย่านิ่งนอน รวมแรงใจพดุงไว้ให้บวร ทรัพยากรเกษตรกรของไทย กายแกร่งแข็งใจ คงมั่น มือหากทางไป รวมเหล่าหญิงชายร่วมใจ ฟันฝ่าผจญ ยุวเกษตรกรของไทย ส่งเสริมให้มีอาชีพทุกทุกคน ฝึกของเหล่าเยาวชน ให้ขุดค้นแหล่งทรัพยากร กายแกร่งแข็งใจ คงมั่น มือถากทางไป รวมเหล่าหญิงชายร่วมใจ ฟัน ฝ่าผจญ ยุวเกษตรกรของไทยส่งเสริมให้มีอาชีพทุกทุกคน ฝึกของเหล่าเยาวชน ให้ขุดค้นแหล่งทรัพยากร พื้นดินไทย อุดมด้วยที่ทำกินทรัพย์ในดินมากมายจงอย่านิ่งนอน รวมแรงใจ พดุงไว้ให้บวรทรัพยากรเกษตรกรของไทย